สวัสดีครับพี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนลำเพลินครับพี่น้อง FC ลำเพลินโชว์นะครับ ศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ มื้อนี้ครับ การนี้ครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2 40 นาทีนะครับ กะขึ้นแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ขึ้นแล้วเรียบร้อย เวทีนะครับ ทีมงานคอนวอยกะเริ่มตั้งเวทีแล้วครับ ได้แล้วครับประมาณ 30 เปอร์เซ็นต์นะครับ คราวเดียวครับ ไม่นานเกินรอ พร้อมสะเดิดครับมื้อนี้ ที่โรงเรียนบ้านโพนาใต้ ตำบลโพนากลาง อำเภอเมือง เอ้ย อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้อง ตั้งอยู่ในลานปูนอย่างดีเนาะพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอด นี่ครับทีมงาน ยอดแท้ๆ บ่น่าเกิน 6 โมงแลงนะครับ กะน่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ่ว่าจะเป็นเวทีเครื่องเสียงนะครับผม หรือจะเป็นไอ้นี่นะ จะเป็นเวทีเครื่องเสียง หรือจะเป็นเวทีไฟนะครับผม กะเรียบร้อย โอ้ แดดฮ้อนแฮงครับพี่น้อง นี่ครับเป็นรถบัสนะครับ ของทีมงานแดนเซอร์ ศิลปินแดนเซอร์นะครับผม นี่รถลำโพงนะพี่น้อง โอ้ ลำโพงหนึ่งคัน สองคัน นี่รถไฟ นี่พี่น้อง สังกะสีก็เริ่มตั้งแล้ว อิหยังเรียบร้อย ตั้งในเดิ่นปูนอย่างดี สนามบาสของโรงเรียนนะครับผม นี่ครับพี่น้อง อากาศก็ฮ้อนครับ อากาศก็ฮ้อน ทีมงานคอนวอยก็สู้ ถึงอากาศสิฮ้อนจั่งใดก็บ่ถอยนะครับผม ก็ตั้งเวที ตั้งเวทีก็สิมอบความสุขให้พ่อแม่พี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนลำเพลินนะครับ ได้เบิ่งคือเก่านะครับผม โอ้ แน่นอนครับ ทีมงานสุดยอดเลยเนี่ย ทีมงานหมอลำก็สิอยู่ทางนี้แหละเนาะ อยู่ข้างหลัง เวทีก็ตั้งอยู่เทิงเดิ่นปูนอย่างดีครับพี่น้อง สุดยอดเหมาะเจาะนะครับ เวที หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ห้องนะครับ เวที 12 ห้อง นั่งร้านนะครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับพี่น้อง เริ่มแล้ว อาจจะมีเสียงเด็กเสียงหยัง เสียงดังแหน่จักหน่อยนะครับ ลองเบิ่ง สุดยอดครับ สุดยอด ทีมงานเพิ่นก็สุดยอดครับแน่ครับผม กลาง เอาพ่อไปซื้อมาเนาะ สุดยอดครับ นี่ครับ ผู้จัด นี่ครับผม โอ้ย ฮ้อน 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 ป๊าด นี่ เด็กน้อยเด็กเล็กก็มาถ่าแล้วนะครับผม เบิ่งเวที เครื่องเสียง โอ้ย อย่างน้อยเขาสิพาไปเบิ่งร้านค้าร้านขายนะครับผม ของหลายสิ่งหลายอย่าง นี่ บ่าว พี่บ่าว
โอ้ ผู้สาวมาเบิ่งหมอลำแล้ว
โอ้โห ผู้สาว สาวส่ำน้อย คอยฮัก มาแล้วครับ เป็นพี่บ่าวตุ้ยก็ไลฟ์สดอยู่เนาะ ทีมงานหมอลำ อาจารย์นักดนตรี กับโรงเรียนก็สุดยอดครับ ให้ เราแต่งตัวมาเบิ่งหมอลำแล้ว เพิ่นหยอกหลานเพิ่นเนาะพี่น้อง อีกจักหน่อยก็แล้วแล้วครับผม บ่น่าเกิน 2 ทุ่ม 2 ทุ่มนี่ก็สิอันนี้แหละครับ ขึ้นฮ้านเรียบร้อย สวยงาม ทีมงานก็สุดยอด รวดเร็วทันใจ ไปครับ ป๊าด แดด แดดแฮงพี่น้อง มื้อนี้แดดแฮงคัก พี่น้องรับชมรับเบิ่ง นี่ครับ โอ้ เวทีขึ้นคานอ่ะ โอ้ เป็นแบบนี้ สุดยอดเลยครับนี่ อาจจะเปิงปังเปิงปังในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สุดยอดครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ แดดคัก แดด แดด ทีมงานเพิ่นก็สุดยอดนะครับ โอ้โห เป็นลม แล้วเป็นกำลังใจให้ทีมงานคอนวอยนะครับ นักแสดง อาจารย์นักดนตรีนะครับผม ทีมงานแดนเซอร์ ศิลปิน สาวสวยทุกท่านทุกคนนะครับ เอาพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ ผู้ใดที่มาบ่ได้ก็สามารถทักเข้าไปซื้อบัตรได้ที่เพจเฟซบุ๊กของธนดล เครือโสม ของพ่อกานต์ชัยเฮานั่นเอง หรือผู้ใดที่มาได้นะครับ ก็มาซื้อบัตรหน้างานเขาได้เลยนะครับผม มาให้กำลังแรงใจกัน แต่ท่านมาร่วมงานก็ถือว่าการได้ซ่อยเหลือ ซ่อยทำบุญกันนะครับ รายได้ทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่ายเงินทั้งเบิดก็สิมอบให้โรงเรียนเป็นทุนทรัพย์ในการซ่อมแซมอาคารเรียนนะครับผม เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าว่ากันใหม่ พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยครับ